หนึ่ง ปฐมอาคาริยวิมาน ว่าด้วยวิมานที่เกิดขึ้นแก่สองสามีภรรยา ผู้เป็นดังอู่ข้าวอู่น้ำของพระสงฆ์เรื่องที่หนึ่ง พระมหาโมคคลานะเถระถามเทพบุตรตนหนึ่งว่า หนึ่งพันสี่สิบแปด สวนจิตรลดาเป็นสวนประเสริฐชั้นดีเยี่ยม ของทวยเทพชั้นไตรทศ ส่องแสงสว่างฉันใด วิมานของท่านนี้ก็มีอุปมาฉันนั้น ส่องแสงสว่างสวายอยู่ในอากาศ หนึ่งพันสี่สิบเก้า ท่านได้บรรลุเทวฤทธิ์มีอานุภาพมาก เมื่อท่านเกิดเป็นมนุษย์ได้ทำบุญอะไรไว้ เพราะบุญอะไรท่านจึงมีอานุภาพรุ่งเรือง และมีรัศมีกายสว่างไสวไปทั่วทุกทิศอย่างนี้ หนึ่งพันห้าสิบ เทพบุตรนั้นดีใจที่พระมหาโมคคลานะเถระถาม จึงตอบปัญหาผลกรรมไปตามที่พระเถระถามว่า หนึ่งพันห้าสิบเอ็ด ข้าพเจ้าและภรรยาเมื่อยังครองเรือนอยู่ในมนุษยโลก ได้เป็นดั่งอู่ข้าวอู่น้ำมีจิตเลื่อมใส ได้ถวายข้าวและน้ำเป็นทานอย่างไพบูลย์โดยเคารพ หนึ่งพันห้าสิบสอง ถึง หนึ่งพันห้าสิบสาม เพราะบุญนั้นข้าพเจ้าจึงมีผิวพรรณงามเช่นนี้ และมีรัศมีกายสว่างไสวไปทั่วทุกทิศอย่างนี้ ปฐมอาคาริยวิมานที่หนึ่ง จบ สอง ทุติยอาคาริยวิมาน ว่าด้วยวิมานที่เกิดขึ้นแก่สองสามีภรรยา ผู้เป็นดังอู่ข้าวอู่น้ำของพระสงฆ์เรื่องที่สอง พระมหาโมคคลานะเถระถามเทพบุตรตนหนึ่งว่า หนึ่งพันห้าสิบสี่ สวนจิตรลดาเป็นสวนประเสริฐชั้นดีเยี่ยม ของทวยเทพชั้นไตรทศ ส่องแสงสว่างไสวฉันใด วิมานของท่านนี้ก็อุปมาฉันนั้น ส่องแสงสว่างไสวอยู่ในอากาศ หนึ่งพันห้าสิบห้า ท่านได้บรรลุเทวฤทธิ์มีอานุภาพมาก เมื่อท่านเกิดเป็นมนุษย์ได้ทำบุญอะไรไว้ เพราะบุญอะไรท่านจึงมีอานุภาพรุ่งเรือง และมีรัศมีกายสว่างไสวไปทั่วทุกทิศอย่างนี้ หนึ่งพันห้าสิบหก เทพบุตรนั้นดีใจที่พระมหาโมคคลานะเถระถาม จึงตอบปัญหาผลกรรมไปตามที่พระเถระถามว่า หนึ่งพันห้าสิบเจ็ด ข้าพเจ้าและภรรยาเมื่อยังครองเรือนอยู่ในมนุษยโลก ได้เป็นดังอู่ข้าวอู่น้ำมีจิตเลื่อมใส ได้ถวายข้าวและน้ำเป็นทานอย่างไพบูลย์โดยเคารพ หนึ่งพันห้าสิบแปด ถึง หนึ่งพันห้าสิบเก้า เพราะบุญนั้นข้าพเจ้าจึงมีผิวพรรณงามเช่นนี้ และมีรัศมีกายสว่างไสวไปทั่วทุกทิศอย่างนี้ ทุติยอาคาริยวิมานที่สองจบ